และควรจะลืมทุกช่วงเวลาที่ผ่าน
เพราะน่ารักเกินห้ามใจ
ทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
เพราะเธอจากไปแล้ว
สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋ต่อออโต้คาร์ค่ะ วันนี้ค่ะ สาวกนะคะ รถนิสสันพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับ Nissan Sylphy ค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก อี รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาป้ายแดง แปดแสนสามหมื่นสามพัน บาทค่ะ สีเทาเข้มคันนี้เลยนะคะ เป็นหนึ่งสีที่สวยมากๆและขายดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับโฉมด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับโฉมด้านหน้าค่ะ ตัวกระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นกรอบโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านในสีเทาค่ะ และตัวไฟหน้าจะเป็นรูปแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ต้องบอกว่านิสสันนะคะ Sylphy เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถขนาดกลางๆ แต่ได้ความกว้างขวางภายในตัวรถ แล้วก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่าด้วยคุณภาพและคุ้มค่าด้วยราคาอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันกับด้านข้างเลยนะคะสำหรับตัวล้อค่ะ ล้อที่ได้ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจากทางนิสสันขนาด สิบหก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าไม่ต้องเปลี่ยนยางไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขับกันได้แบบยาวๆเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่จับประตูนะคะก็จะเป็นตัวโครเมียมด้วยนะคะ และอย่างที่บอกนะคะภายในกว้างขวาง แต่ก่อนที่เราจะไปดูภายในตัวรถไปดูกับความหรูหราด้านในตัวรถกับตัว Nissan Sylphy คันนี้นะคะ เรามาดูกับด้านท้ายรถกันก่อนเลยค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้ามีกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ และด้านหลังนะคะยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะสองจุดด้วยกันค่ะสำหรับด้านท้ายก็สามารถสั่งงานนะคะเปิดโดยตัวกุญแจรีโมทแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นอกจากภายในจะกว้างขวางแล้วเนี่ยด้านหลังเขาก็กว้างนะคือต้องบอกว่าพื้นที่ลงไปเนี่ยลึกมากแล้วก็สามารถวางของวางกระเป๋าเดินทางวางอุปกรณ์ ต่างๆนะคะสัมภาระต่างๆได้แบบสบายๆและที่สำคัญคือสภาพใหม่และพร้อมใช้งานค่ะและนี่ก็คือรอบๆตัวรถกับ Nissan Sylphy เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปชมกับความกว้างขวางและความหรูหราภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะด้านในก็จะเป็นโทนสีเทาแบบนี้เลยใหม่มากจริงๆทุกคนค่ะใครไม่เชื่อเนี่ยอยากให้มาดูตัวรถจริงนะคะเพราะว่าสวยจริงอะไรจริงนะคะนอกจากนะคะด้านในจะดูใหม่แล้วนะคะนี่เลยสภาพตัวเบาะก็ใหม่ไม่แพ้กันสังเกตเบาะเขาเนี่ยนะคะเหมือนแบบนั่งเก้าอี้โซฟาหนามากแล้วนุ่มมากค่ะทุกคนค่ะเป็นเบาะทรงใหญ่รองรับสรีระของคนนั่งได้สบายๆเป็นเบาะหนังสีเทาแบบนี้เลยค่ะ เบาะยังแน่นๆแบบนี้ด้วยนะคะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะสำหรับเจ้าพวงมาลัยเป็นตัว multifunction ในเรื่องของการปรับ volume ปรับโหมดต่างๆได้ด้านซ้ายมือค่ะก็จะเป็นเครื่องเล่น media นะคะก็รองรับแผ่นดิส ซี ดี ดี วี ดี ต่างๆนะคะเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ตั้งค่ารายการโปรดได้ด้วยนะคะและขยับลงมาสำหรับตัวแอร์ค่ะแอร์เป็นแบบ manual แก๊ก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 แบบนี้นะคะจริงๆมันไม่มีเสียงหรอกเราก็คือแบบสื่อเผื่อทุกคนไม่เข้าใจนะคะเออมีเอฟเฟกต์ให้นะคะเป็นแบบ manual นะตัวนี้ก็ปรับทิศทางปรับระดับความแรงและความเย็นได้ค่ะด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะเกียร์ออโต้ ซี วี ที Electronic นะคะตัวนี้แล้วก็มีที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งด้วยกันมีช่องใส่ของอเนกประสงค์มาพร้อมกับช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ด้านซ้ายก็จะเป็นช่องใส่เอกสารค่ะสำหรับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะต้องบอกว่าพื้นที่กว้างเพราะอย่างที่บอกนะคะเวลาเก๋รีวิวรถนิสสันเนี่ยต้องบอกเลยว่านิสสันจะเน้นในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยและความกว้างภายในตัวรถนะคะด้านหลังคือนั่งสบายค่ะและสภาพเบาะดูดีไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะตรงกลางเนี่ยยังสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนและเป็นที่วางแก้วได้ยังไม่หมดเขามีช่องเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถได้ด้วยนะคะเอาไว้หยิบของเก็บของต่างๆได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะคันนี้จะมาพร้อมกับแอร์แบ็กหน้ารถหน้ารถคืออะไรวะแอร์แบ็กคู่หน้า แอร์แบ็กหน้ารถจะบอกแอร์แบ็กคู่หน้าเป็นแอร์แบ็กหน้ารถเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าแบบนี้นะคะ ไม่ใช่หน้ารถนู่นนะแอร์แบ็กคู่หน้าแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ตัวลำโพงนะคะมีทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาว้าวว้าวว้าวมากๆค่ะ เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากจะทราบราคาแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังราคาสุดว้าวเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปชมกับเครื่องยนต์กันก่อนเลยค่ะ และนี่คือเครื่องยนต์ของเขาค่ะทุกคนค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดูใหม่นะ ถือได้ว่าดูแลแล้วก็บำรุงรักษาดีมากเลยค่ะ เครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะ มาดูกับตัวฝากระโปรงต่างๆ สภาพเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ แผ่นซับความร้อนยังดูใหม่อยู่เลย สติกเกอร์มอกนะคะ ก็ยังคงอยู่แบบนี้ สติกเกอร์ต่างๆ จากโรงงานก็ยังคงอยู่แบบเดิมค่ะ แล้วก็นี่แผ่นเพจของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะยังอยู่แบบเดิมแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลตัวรถต่างๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ก็จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าด้วยกัน คือต้องบอกว่าขับขี่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะ หรือบางทีใครที่บอกว่าอยากจะขับขี่ออกต่างจังหวัดก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับคุณได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับใครที่บอกว่าเป็นสาวกกับนิสสันหรือว่าชื่นชอบกับตัว Nissan Sylphy นะคะ บอกไปแล้วราคาป้ายแดง แปดแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะคะ แปดแสน เราไม่ขายค่ะ เจ็ดแสน เราก็ไม่ขาย บางคนบอกอุ๊ย ห้าแสน เหรอ ไม่ขายค่ะทุกคนคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟังราคาไม่ผิดนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถ เอ็ม ทู เอ็ม นั่นก็คือราคาพ่อค้าตัดพ่อค้า คุณจะได้รถสวยคัสภาพเกรด A แบบนี้ในราคาถูกและถูกจริงๆค่ะ จาก แปดแสนสามหมื่น เราขายเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาสุดคุ้มนะคะ คุ้มมากๆ พูดเลยนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ยังซื้อรถอีโคคาร์ไม่ได้ รถอีโคคาร์เดี๋ยวนี้ก็ราคา ห้าแสน up แล้วนะคะ แต่คันนี้คุณได้เครื่อง หนึ่งจุดหก ได้ตัว Nissan Sylphy ได้ความกว้างขวางภายในตัวรถไปเลยค่ะ ราคาถูกขนาดนี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และบางคนบอกว่าอยากจะเลือกการผ่อนแบบสบายๆนะคะ ผ่อนแบบเบาๆ ก็สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน แล้วก็มีบริการหลังการขายด้วยกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปีค่ะ ใครสนใจต้องรีบซื้อแล้วค่ะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ กับหมายเลขโทรศัพท์ของเรา ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด ค่ะ และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีกับ ไลน์ Facebook Instagram นะคะ แล้วก็เว็บไซต์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะ กดติดตามตามช่องทางที่คุณสะดวกได้เลยค่ะ และฝากกับช่อง YouTube ของเรากับโต ออโต้คาร์ Channel นะคะ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ก็จะมีคลิปรีวิวรถรุ่นต่างๆนะคะ แล้วก็มีคลิปแนะนำรถเข้าใหม่ กับบรรดาเหล่ากูรูสุดหล่อของเรานั่นเองค่ะ และบอกเลยนะคะ พูดมาทั้งหมดทั้งมวลคือคุ้มค่าอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้กับตัว Nissan Sylphy นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ได้เครื่องแบบ หนึ่งจุดหก เป็นรถขนาดกลางๆ ขับขี่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เดินทางออกต่างจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกัน ได้ความกว้างขวางภายในตัวรถนะคะ และที่สำคัญเป็นรถสวยคัสภาพเกรด A และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ราคาถูกมากๆกับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทต้องซื้อแล้วค่ะ กับ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก E นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่ของเกดแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ